ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอู่สงวนศักดิ์นะครับ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายนนะครับ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ คันนี้เป็น Hino Mega JO8E นะครับ เป็นตัว 8 น็อตตัวเต็มนะครับ พอดี มีงานแต่งนะครับ เลยรถอาจจะเยอะแล้ว คันนี้เป็น Hino Mega JO8E นะครับ 8 น็อตนะครับ ตัวเต็มตัวคัสซีใหญ่เลยนะครับ ราคาจบอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับ ราคาจบอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับ แล้วตัวรถก็แต่งเรียบๆนะครับ เดี๋ยวมาเดินชมกันครับ นี่ครับด้านข้าง เป็นตัว 8 น็อตนะครับ กาบข้างประตูปิดตรงโชว์นอกนะครับ มือเปิดประตูนะครับบังแดด แล้วคันนี้ก็ใส่หมวกเพิ่มเติมนะครับ มีกันชนนะครับ จังหน้าใต้กระจกนะครับ นี่สีน้ำเงินนะครับ แต่งเรียบๆ เดินเข้างานทางนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยไปทางนี้เลย เนี่ยตรงไปเลย ท่อนะ8 นิ้ว 4 ปากนะครับ อันนี้เป็นตัวคำดำ กระบอกดำ6 ตันแกนใหญ่นะครับ นี่ครับ อะไรครับ ไม่ได้ มันไม่มีที่จอด กระบะยาวนะครับ3 เมตร 70นะครับ ช่วงล้อกับตัวกระบะรับกันพอดีนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบปิดตายนะครับ เดี๋ยวผมเอาดำให้ลงให้ดูดีกว่าครับ แก๊ปหน้าเพ้นท์ด้วยครับ นี่ ฝาท้ายเป็นแบบปิดตายนะครับ รอยเชื่อม เผาดันท้ายใส่ให้เรียบร้อย ตะขอดึงหลังนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยทุกคันนะครับ ไฟท้ายคันนี้ยึดกับคัสซียึดกับกระบะนะครับ บังฝุ่นหลังก็เป็น2แผ่นธรรมดาครับ สีสันลวดลายนะครับ สวยงามครับ ลงตัวครับ เรียบๆ บานพับเดี๋ยวนี้นะครับ ผมเป็นเจาะน็อตหมดแล้วนะครับ ตัวตรงนี้ผมจะเจาะน็อตนะครับ แล้วก็เชื่อมแค่ข้างบน แป๊บนะครับ <laughs> รถมาวันนี้งานเยอะ รถเยอะมากครับ พอดี นี่สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้ครับ ครับยังไงก็เดี๋ยวผมขอพูดราคาอีกรอบนะครับ ราคา 1,080,000 บาทนะครับ เป็นเครื่อง JO8E นะครับ 240 แรงนะครับ เป็น 8 น็อตนะครับ ตัวเต็มนะครับ ตัวคัสซีเต็มเลย คัสซีใหญ่มากครับคันนี้ นี่ครับ ด้านหน้าครับ ก็สวยไปอีกแบบครับ แต่งสไตล์นี้ เดี๋ยวผมพาวนรอบๆ นี่ครับประมาณนี้ครับ เดินเข้างานนี่ก็ได้เนี่ย
มีหมาเปล่า
ไม่มีหรอกเห็นเขาเดินไปเยอะแล้ว เดี๋ยวผมพาชมนะครับ นี่ครับรายละเอียดภายในนะครับ เดี๋ยวโทษนะครับ นี่ครับดูเบาะครับ นุ่มเลยครับ ภายในก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหัวเก๋งติดนะครับ อันนี้เป็นจอมาจากนอกนะครับ เดินเข้างานทางนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับตัดตรงเข้าไปเลยครับ ครับผม ผมยกดำให้ดูครับ สีก็ตีเป็นดำเงานะครับ บอกดำไม่ต้องกลัวครับ
แหมคนสวยมองไม่เห็นเลยนะ
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ผมก็ขอให้ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผลงานอู่สงวนศักดิ์นะครับ ติดตามได้ในช่องทางนะครับ เพจ เป็น Facebook นะครับ เพจ Facebook นะครับ อู่สงวนศักดิ์นะครับ พิมพ์ว่าอู่สงวนศักดิ์นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ว่าอู่สงวนศักดิ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เบอร์โทรสำรองเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0899383397 นะครับ เบอร์โทรสำรองครับ 0626529309 นะครับ ก็ราคาคันนี้นะครับ จบอยู่ที่ 1,080,000 บาทนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ